เจริญพร คณะคุณครูผู้บริหาร ผู้ปกครองและก็ นักเรียนทุกๆคนนะลูกนะ วันนี้ มาพบกับพระอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับพระอาจารย์พระมหาธีรยุทธ จิตตปุญโญ ซึ่ง ก็เป็นประจำทุกๆวันศุกร์นะลูกนะ เราก็จะได้มา เรียนรู้เรื่องราวในทางพระพุทธศาสนา ผ่านธรรมะหรือจะเป็น ผ่านนิทาน ซึ่งเหมือนกับทุกๆอาทิตย์ที่ที่ที่ผ่านมา วันนี้ก็คงจะเช่นเดียวกัน วันนี้พระอาจารย์ก็มีนิทานมาเล่าให้กับพวกเราได้ได้ฟัง ส่วนเรื่องของการเรียนออนไลน์เนี่ยลูกนะ อาทิตย์นี้วันศุกร์นี้ก็คงจะยังทำไม่ได้อยู่ เพราะว่าพระอาจารย์เองก็มีภารกิจ ถ้าเกิดว่าวันไหนสะดวก ก็คงจะได้พบปะพูดคุยเจอหน้ากันนะลูกนะ ถึงแม้จะไม่ได้เจอกันแบบ ตัวต่อตัว แต่เราได้เจอกันผ่านกล้อง มันก็ยัง เอ่อ ยังได้เห็นหน้าได้ยินเสียงกันบ้าง แต่พวกเราได้ยินแต่เสียงพระอาจารย์ แต่พระอาจารย์นี่ไม่ได้ยินเสียงพวกเราเลย แล้วก็ยังไม่ได้เห็นหน้าค่าตาหลายคนเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ เตรียมตัวไว้ดีๆแล้วกันนะ วันไหน ว่างพร้อมๆกันเราจะได้มา เจอกันนะลูกนะ เจอกันผ่าน การเรียนออนไลน์นะถือว่า ให้เข้ากับยุค ยุคโควิด สิบเก้า ซึ่งวันนี้ นิทานที่พระอาจารย์จะนำมาเล่าให้พวกเราฟัง เชื่อว่าจะเป็นนิทานที่ สอดแทรกธรรมะ และก็ หลักในการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะพวกเราทุกคนซึ่งเป็นเยาวชน ควรที่จะได้รับรู้และก็ศึกษาในเรื่องราว ที่เป็นประโยชน์ นะอ่ะแต่ยัง ก่อนอื่นนะลูกนะ ก่อนที่เราจะเรียนก็เป็นธรรมดา เจอกับพระอาจารย์พระมหาธีรยุทธ์หรือว่าพระมหาน้อยเมืองตรัง เราก็ต้องมาไหว้พระกันก่อน ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้วิชา อื่นใดเราก็ต้องมาไหว้พระกัน นะไหว้พระเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะนั่งสมาธิสัก สองสาม นาทีนะลูกนะ เพื่อให้เป็นประโยชน์แบบ ชัดเจนนะ เราทุกคนก็จะได้ ทั้งกายวาจาและก็ใจเป็นการฝึก ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเอง การนั่งสมาธิเนี่ยเป็นการ อยู่กับตัวเองนะลูก พักผ่อนตัวเอง หยุดคิดนะในเรื่องที่ เรากังวลใจ แล้วก็อยู่กับลมหายใจตัวเอง เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนตั้งใจ อ่ะ พระอาจารย์ให้เวลา ปรับอิริยาบถในการนั่ง เราจะนั่งอยู่ในลักษณะไหนก็พระอาจารย์ไม่ว่านะลูกนะ แต่ว่าให้นั่ง ใน ลักษณะที่ไม่อึดอัดนะ แล้วก็สามารถนั่งได้แบบสบายๆ เก็บขานะลูกนะ แต่ใครนั่งเก้าอี้อยู่ก็ไม่เป็นไรห้อยขาได้ พระอาจารย์ให้เวลาสักนิดนึงนะครับ เพื่อให้พวกเราได้ ทำความ เข้าใจนะ และจะได้ปรับเปลี่ยน อิริยาบถของตน ถ้าพร้อมแล้วนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ให้ทุกคนตั้งใจแล้วก็พนมมือนะลูกนะ เราจะไหว้พระกันก่อนทุกๆวันที่เราจะเรียนธรรมะ เราก็ต้องไหว้พระกันก่อน พร้อมแล้ว ขอให้ทุกคนตั้งจิตตั้งใจ ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย คือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และจะได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมกันนะลูกนะ ขอให้ทุกคนตั้งใจ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อนุโมทนาสาธุนะลำดับต่อไปจะได้ให้พวกเราทุกๆคนนะลูกนะได้นั่งสมาธิกัน ได้ทำสมาธิกันสักนิดนึงนะเพื่อ รวบรวมสติ ในการที่จะได้ศึกษาธรรมะต่อไป เพราะว่าก่อนที่จะมาเจอกับพระอาจารย์พวกเราอาจจะวุ่นวายอยู่กับบางสิ่งบางอย่างบางประการนั้นก่อนที่เราจะเริ่มทำอะไรก็ดึงสติกลับมาก่อน ดึงสติกลับมาก่อนเพื่อให้เราทุกคน ได้มีสมาธินะอ่ะพระอาจารย์จะขอเวลาพวกเราสักสองนาทีนะลูกนะตั้งใจ นั่ง <coughs> ขัดสมาธิก็ได้หรือว่าจะนั่งเก้าอี้ก็ได้แล้วแต่เราเลยนะลูกแต่ให้สำรวมตั้งจิตตั้งใจหยุดคิด หยุดที่จะกระทำสิ่งอื่น ด้วยเวลาสองนาทีอยู่กับตัวเองอยู่กับลมหายใจของตัวเองนะครับตั้งใจนะลูกนะ ขอทุกคนหลับตาลงเบาๆนะ ไม่ต้องบังคับไม่ต้องไปทำให้ตามัน เอ่อไปบังคับให้มันหลับนะลูกนะหลับเบาๆ เหมือนเหมือนเหมือนเราหลับตาธรรมดา แล้วก็ไม่ต้องไปบังคับลมหายใจด้วย หายใจอย่างไรก็ให้หายใจอย่างนั้นไม่ต้อง ไม่ต้องนะไม่ต้องสูดเข้ายาวแล้วปล่อยออกยาวนี่ไม่ต้องเลย ดูลมหายใจเราไปตามธรรมดานะว่าลมหายใจเรานี่มันสั้นมันยาวมันถี่มัน อะไรยังไงนะลูกนะอ่ะขอให้ทุกคนตั้งใจครับ อ่าค่อยๆลืมตาขึ้นนะลูก ค่อยๆลืมตา เพราะว่า เราจะได้ พร้อมกับการที่จะ เรียนรู้ เรื่องราวธรรมะ ผ่านวิดีโอชุดนี้นะลูกนะ ขอให้ทุกคนตั้งใจ สำหรับ <coughs> วันนี้พระอาจารย์ก็ มีนิทานหนึ่งเรื่อง ที่จะมาเล่าให้กับพวกเราทุกคนได้รับฟัง ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนี่ให้พวกเราทุกคนตั้งจิตตั้งใจฟังกันดีๆนะ เรื่องราววันนี้ เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเราทุกคน ไม่มากก็น้อยนะ โดยเฉพาะถ้าผู้ปกครอง ถ้าผู้ปกครอง มีเวลา ก็อยากให้ รับฟังไปพร้อมๆกัน จะได้เรียนรู้ไปพร้อมกัน นะ สิ่งที่พระอาจารย์นำมาฝากนี่เป็นสิ่งธรรมะแบบง่ายๆ แล้วพวกเราก็ ปฏิบัติกันอยู่นะ เป็นธรรมดาแบบคุ้นเคยกันอยู่ ดังนั้นก็จะสามารถทำได้นะ ร่วมกันพ่อแม่ก็ให้คำแนะนำลูกๆ ลูกๆก็จะได้ปฏิบัติกันอย่างถูกต้อง เอาละเพื่อไม่ให้ เสียเวลานิทานวันนี้เป็นนิทานชาดกเหมือนเดิม ชื่อว่า เรื่องของโค นันทวิสารนะลูกเนี่ยนันทิวิสาลชาดกนะหรือว่าโคยอดกตัญญู ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ขอให้พวกเราทุกคนได้ตั้งอกตั้งใจฟังนะ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป พระอาจารย์จะเล่าให้พวกเราฟัง แล้วก็พวกเราก็ ดูบรรยากาศวันนี้อาจจะแตกต่างจากวันอื่นๆนะลูกนะ วันนี้มีภาพประกอบให้พวกเราทุกคนได้ เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยลูก ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวันเมืองสาวัตถี ทรงปรารภ การพูดเสียดแทงให้เจ็บใจของพวกภิกษุฉัพพัคคี ได้ตรัส อดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในสมัยพระเจ้ากันธาระ ครองเมืองตักกศิลา แคว้นคันธาระ พระโพธิสัตว์เกิดเป็นโคนามว่า นันทวิสาร เป็นโคมีรูปร่างสวยงาม มีพลัง กำลังมาก มีพราหมณ์คนหนึ่งได้เลี้ยงและรักโคนั้นเหมือนลูกชาย โคนั้นคิดจะตอบแทนบุญคุณ การเลี้ยงดูของพราหมณ์ในวันหนึ่ง ได้พูดกับพราหมณ์ว่า พ่อ จงไปท้าพนันกับโค วินทก เศรษฐีว่า โคของเราสามารถลากเกวียนหนึ่งร้อยเล่มที่ผูกติดกันให้เคลื่อนไหวได้ พนันด้วยเงินหนึ่งพันกหาปณะเถิด พราหมณ์ ได้ไปที่บ้านเศรษฐีและตกลงกันตามนั้น นัดเดิมพันกันในวันรุ่งขึ้น ในวันรุ่งขึ้น พราหมณ์ได้เทียมโคนันทวิสาร เข้าที่เกวียนเล่มแรก เพื่อลากเกวียนหนึ่งร้อยเล่มที่ผูกติดกันไว้ซึ่งบรรทุกทรายกรวดและหินเต็มลำ แล้วขึ้นไปนั่งบนเกวียนเงื้อประตักขึ้นพร้อมกับตวาดว่า ไอ้โคโง่ โคโง่ ไอ้โคโกง เจ้าจงลากเกวียนไปเดี๋ยวนี้ ฝ่ายเจ้าโคนันทวิสารเมื่อได้ยินพราหมณ์พูดเช่นนั้น ก็คิดน้อยใจ พราหมณ์เรียกเราผู้ไม่โง่ ว่าโง่ เรียกว่าผู้ไม่โกงว่าโกง จึงยืนนิ่งไม่เคลื่อนไหว โควินทกะเศรษฐีจึงเรียกให้พราหมณ์นำเงินหนึ่งพันกหาปณะ มาให้แล้วกลับบ้าน ฝ่ายพราหมณ์ผู้แพ้พนันเงินหนึ่งพันกหาปณะ ปลดโคและก็เข้าไปนอนเศร้าเสียใจอยู่ในบ้าน ส่วนโคนันทวิสารเห็นพราหมณ์เศร้าใจเสียใจเช่นนั้น จึงเข้าไปปลอบและกล่าวว่า พ่อ ฉันอยู่ในเรือนของท่านตลอดมา เคยทำภาชนะอะไรแตกไหม เคยเหยียบใครๆ เคยถ่ายอุจจาระปัสสาวะในที่อันไม่สมควรหรือไม่ เพราะเหตุใด ท่านจึงเรียกเราว่าโคโกง โคโง่ ครั้งนี้เป็นความผิดของท่านเองไม่ใช่ความผิดของฉัน บัดนี้ ขอให้ท่านไปเดิมพันกับโควินทกะเศรษฐีใหม่ ด้วยเงินสองพันกหาปณะ ขออย่างเดียว ท่านอย่าได้เรียกฉันว่าโคโกง โคโง่ ท่านจะได้ทรัพย์ตามที่ท่านปรารถนา ฉันจะไม่ทำให้ท่านเสียใจ พราหมณ์ได้ทำตามที่โคนันทวิสารบอก ในวันเดิมพัน พราหมณ์จึงพูดหวานว่า นันทวิสารลูกรัก เจ้าจงลากเกวียนทั้งร้อยเล่มนี้ไปเถิด โคนันทวิสารได้ลากเกวียนร้อยเล่มที่ผูกติดกัน ด้วยการออกแรงลากเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ทำให้เกวียนเล่มสุดท้ายไปอยู่ที่เกวียนเล่มแรก ทำให้พราหมณ์ชนะพนันด้วยเงิน สองพัน กหาปณะ พระพุทธองค์เมื่อนำอดีตนิทานมาสาธกแล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ชื่อว่าคำหยาบไม่เป็นที่ชอบใจของใครๆ แม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉาน แล้วได้ตรัสพระคาถาว่า บุคคลควรพูดแต่คำที่น่าพอใจเท่านั้น ไม่ควรพูดคำที่ไม่น่าพอใจในการใดๆ เมื่อพราหมณ์พูดคำที่น่าพอใจ โคนันทวิสารได้ลากสัมภาระอันหนักได้ ทั้งยังทำให้พราหมณ์ผู้นั้นได้ทรัพย์อีกด้วย ส่วนตนเองก็เป็นผู้ปลื้มใจเพราะการได้ช่วยเหลือพราหมณ์นั้น จบนิทานเรื่องโคนันทวิสารเนี่ยนะลูก อันนิทานเรื่องนี้สอนอะไรพวกเราครับ สอนอะไรลูก เห็นไหม ในพระคาถาเขาบอกว่าคำหยาบเนี่ยเป็นคำที่ไม่มีใครปรารถนาเลยนะ ไม่มีใครปรารถนาคำชื่อว่าคำหยาบไม่เป็นที่ชอบใจของใครๆ แม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉานเห็นไหมลูก เออ ดังนั้นนิทานเรื่องนี้แม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉานเองก็ไม่ชอบคำหยาบคาย ไม่ชอบคำที่ดุด่าว่ากล่าวเลย นี่เห็นไหมผู้ปกครองก็ต้องระมัดระวังให้เยอะ ระมัดระวังให้มาก คุณครูก็เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะช่วงการเรียนออนไลน์เนี่ย พระอาจารย์เห็นถ่ายมาเป็นคลิปเยอะไปหมดเลยนะ เรื่องของพ่อแม่กับลูกนี่ทะเลาะกัน ลูกทะเลาะกับพ่อ พ่อทะเลาะกับแม่ แม่ทะเลาะกับสามี โอ้โห ไปกันใหญ่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้คำหยาบคายไม่ยังประโยชน์ใดๆเลยให้กับทุกคนนะ ดังนั้นการที่เราทุกคนจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เราต้องใช้คำที่เป็นปิโย ก็คือคำที่น่ารัก คำที่พูดแล้วยังความปลาบปลื้มดีใจให้กับทุกคนนะ วันนี้ <coughs> นิทานที่พระอาจารย์นำมาเล่าให้กับพวกเราทุกคน ถือว่าเป็นนิทานที่สอดคล้องกับสังคมปัจจุบันนะลูกนะ เราไม่ชอบคำหยาบคาย เราไม่อยากให้ใครมาพูดคำหยาบคายกับเรา เราก็ต้องไม่พูดคำหยาบคายกับใคร ฟังนะลูกนะ ถ้าเราอยากจะได้คำพูดจาดีๆเราก็ต้องพูดจาดีๆกับเขา ส่วนว่าถ้าเขาเราพูดจาดีแล้วแต่เขาพูดจาไม่ดีกับเราอันนั้นก็เป็นกรรมของเขาไม่ใช่กรรมของเรา นะเรื่องที่ต้องที่พูดต้องเป็นความจริง นะและต้องไม่เป็นคำหยาบคายเวลาพูดกับคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องมีหางเสียง พระอาจารย์เองก็บอกกับพวกเราทุกคนในเรื่องความกตัญญูกตเวทีจริงๆพระอาจารย์พูดเกือบทุกคลิปเลย ว่าความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี ถ้าเกิดว่าเราไปบอกประกาศคนอื่นว่าเราเป็นคนดีแต่เรา ไม่ดูแลคุณพ่อคุณแม่เนี่ยถือว่ายังไม่ดีเท่าไหร่ การตอบแทนบุญคุณเนี่ยเราสามารถทำได้ทุกวันหนูๆนะยังอายุน้อยๆตัวเล็กๆกันอยู่ จะสามารถตอบแทนบุญคุณของคุณพ่อคุณแม่ได้ยังไงก็เป็นเด็กดีลูกเป็นเด็กดีไม่ดื้อนะช่วยเหลืองานบ้านอะไรที่ทำได้ก็ทำนั่นก็เป็นการตอบแทนบุญคุณของคุณพ่อคุณแม่ถ้าเราไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่มาด่าเราเราก็ อย่าดื้อนะลูกบางทีเราเองก็ต้องแหมโทษตัวเองบ้างนะอย่าโทษแต่คุณพ่อคุณแม่ นะพอคุณพ่อคุณแม่พูดดีๆเราก็เดี๋ยวก่อน หนูจะดูการ์ตูนหนูเล่นเกมก่อนหนูไปเล่นกับเพื่อนก่อนนะพอเขาพูดดีๆเราก็ไม่ปฏิบัติตามพอคุณพ่อคุณแม่เริ่มเป็นยักษ์เป็นมารขึ้นมาโอ้โหทีนี้ก็บ่นน้อยอกน้อยใจ นะเพราะฉะนั้น ปรับใหม่นะลูกนะ ปรับในเรื่องศีลข้อสี่ใหม่ นะการพูดจาไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อ นะใครที่ได้เรียนกับพระอาจารย์แล้ววันก่อนก็จะเข้าใจว่าการพูดในแต่ลักษณะนี่เป็นอย่างไรมีความแตกต่างกันอย่างไร นะดังดังนั้นวันนี้นิทานวันนี้พระอาจารย์นำมาเล่าเรื่องเดียว ส่วนอาทิตย์หน้าเนี่ยลูก ภาคใต้เรามันจะมีพิธีเรียกว่าชิงเปรตนะรับตายาย ถ้าเป็นไปได้พระอาจารย์ว่าวันศุกร์หน้าเรามาออนไลน์กันดีกว่า เรามาพูดเรื่องเปรตกัน <laughs> พระอาจารย์จะเอาเรื่องเปรตเนี่ยมาเล่าให้พวกเราฟังนะใครเข้าได้ก็ขอให้เข้ามาส่วนใครที่เข้าไม่ได้ไม่เป็นไรลูกพระอาจารย์จะอัดเป็นวิดีโอเอาไว้แล้วก็จะส่งไปใน YouTube เพื่อจะให้ ทุกคนได้ดู เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้พร้อมนะวันศุกร์หน้าเดี๋ยวพระอาจารย์ดูก่อนวันศุกร์หน้านี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าพระอาจารย์อ่าวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบเจ็ดตรงกับวันศุกร์เดี๋ยวเรามาเรียนออนไลน์กันดีกว่าเข้ามากี่คนก็ไม่เป็นไรหรอกพระอาจารย์อยากเห็นหน้าพวกเราบ้างนะอยากจะพูดคุยกับพวกเราบ้าง เพราะนั้นลอง พูดคุยกับคุณครูก่อนนะลูกนะแล้วก็เดี๋ยวจะคุยกับอะไรพวกเราคุยกับผู้ปกครองนะส่วนพระอาจารย์เดี๋ยวจะลองคุยกับคุณครู เอ่อจริงๆคุณครูก็ก็อยากให้ทำแบบนี้แหละเพราะว่าผู้ปกครองจะได้มาดูทุกวันแต่เราเราก็ยังทำแบบนี้เหมือนเดิมเรายังทำ on demand เหมือนเดิม และก็ก็จะเสริมในเรื่องของการเรียนออนไลน์ด้วยนะเพราะฉะนั้นพระอาจารย์ก็จะได้พูดคุยกับพวกเราบ้างบางครั้งผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนวิวัฒน์เนี่ยก็รู้จักกับพระอาจารย์นะเป็นโยมที่คอยอุปถากอุปถัมภ์เคย ไปวัดทำบุญเจอกันอยู่บ่อยครั้งนะก็อาจจะได้พบได้เจอได้พูดคุยกันเอาละวันนี้ ก็ขอให้พวกเราทุกคนจงนำเอาข้อคิดจากธรรมะโคนันทวิสารนะลูกนะไปใช้พูดจาไพเราะพูดจาดีๆอย่าพูดจาหยาบคาย แล้วเราก็จะได้พูดเราจะได้คำดีๆไพเราะไม่หยาบคายจากคนอื่นเช่นเดียวกันอันนี้สอนทั้งผู้ปกครองสอนทั้งนักเรียนแล้วก็แนะนำคุณครูด้วยเอาละก่อนที่จะจบวันนี้พระอาจารย์จะให้พวกเราทุกคนได้กรวดน้ำนะลูกนะแล้วก็แผ่เมตตาอ่ะทุกคนตั้งใจนะลูกนะ ใครก็ตามที่เคยพูดจาไม่ดีกับใครเราก็จะมากรวดน้ำเป็นการขอขอขมาหรือว่าขออภัยขอโทษกับสิ่งที่เราทุกคนได้ประมาทพลาดพลั้งไป เอาละตั้งใจนะลูกนะขอทุกคนว่านะโมพร้อมกันสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอทุกคนว่าตามนะ เราจะขอขมาแล้วกันนะคลิปนี้เราจะขอขมากันเพราะว่าใกล้จะถึงเดือนสิบแล้ว ให้พวกเราว่าตามนะลูกนะกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมอันน่าติเตียนอันใด ที่เกิดทางกายก็ดี วาจาก็ดี ใจก็ดี ขอให้กรรมอันน่าติเตียนนั้นๆ ที่ข้าพเจ้าเคยประมาทพลาดพลั้ง ต่อบุปการี มีคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย คุณพ่อคุณแม่ ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย ญาติมิตรเพื่อนฝูง ทุกๆคน ข้าพเจ้า ขอให้ท่านทั้งหลาย จงได้โปรด อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าด้วย แก่ญาติของข้าพเจ้าด้วย และขอจงเป็นบุญ อุทิศให้ถึงแก่เปตชน คือผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ทุกคน จงได้รับความสุข อยู่ในสถานที่ ที่เป็นสุคติ ตลอดกาลนานเทอญ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัปยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้อาฆาตพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สาธุ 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 อนุโมทนากับลูกๆนักเรียนทุกคนนะลูกนะ ขอให้ทุกคน จงมีความสุขมีความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นๆจงสำเร็จ จงสำเร็จและจงสำเร็จแก่เราทุกคนทุกท่าน เทอญเจริญพรและเจอกันใหม่นะลูกนะ สวัสดี